อาร์ม นายรู้ไหมเฮ้ย
ทำไมฮะ
โอ้นั่นอาร์มเก่าด้วย
อาร์มไหนอาร์มแย่เหรอ
นายถ้าเธออาร์มนายคนเดียวเลย
ไข่
โอ้เกิดไม่ทันว่ะ
เอาไปดูเตะมุมมาอาร์มมาเดเบลเปิดลูกสูตรโมงเรียบร้อยโก
เรียบร้อ ย go
Happy birthday กันตองมงประตูเข้าไปด้วย
Happy Birthday เนี่ยร้องเพลง Happy Birthday กันเลยนะริมสนามอ่ะ
Happy birthday to you กันตอง
Day to you Happy Birthday to you เอ้ยช่องแชท
กันตอง
สามารถอวยพรได้นะ
เอาให้จบก่อนดิ
เอ้ยพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวเราไปอ่านให้ตอนจบเกม
นี่ครับมงได้ด้วยการตองนี่ครับโอ้แล้วผมจะเจิมทางด้านแบงคอกไปซะด้วย แจ็คคูสครับกลับมาพานุนุกตามช่องแล้วยิงเรียบร้อยโก
เรียบร้อ ย go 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 go
เชฟซามูไรโอ้ยกมือไหว้โค้ชด้วยผมยิงเข้าแล้วโค้ช
เดฟซามูไรนึกว่าจะชักดาบมาฮาราคิรีหรือเปล่าแม่ดีใจ Happy Birthday ได้ท่อนหนึ่ง
การต่อหมูไม่ดีก็โดนสวนวิ่งมาแล้วครับพานุนุกออกซ้ายมาแจ็คคูดจับยาว
แจ็ค
นี่คุณวัช
แล้วว่าไว้มงเช็ดมาแล้วทะลักมาแบบนี้เอาเบอร์เดลซัดด้วยขวาเรียบร้อ
เอ้า เรียบร้อยโก
ยโก
กลับมาแล้วครับจากจะโดนแล้วไม่โดนนี่สวนกลับมาเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ราเดลซันตาน่าครับ
2-1 นี่ครับคุณวัชรชัยบอกไว้ว่า 2-1 เฮ้ย 2-1 จริงเปล่า
นี่2-1แล้วแต่ครึ่งแรกนะจะมีอีก45ทีหลังด้วยนะครับ
ผิดทางหรือเปล่า
ไม่รู้ผิดฝั่งด้วย
ดูครับ พีทีประจวบจังหวะนี้มง
ต่อครับเคลียร์มาจากครูสมงมา พานุนุก ให้มาที่เชฟสมู ทำชิงแล้วยิงเลยครับจากคุณเรียบร้อยครับโอ้โห go go go
Double touch ทำงานครับท่านผู้ชมรับบอลแล้วก็ double touch แล้วซัดตูมเดียวเลยโคพาเมอร์โชว์ไปที
โอ้
รู้เลย เด็กลิเวอร์พูลชัวร์เอาไม่ใช่เด็กเชลซีเลย
ย ลิเวอร์ก็แย่แล้ว สะดุ้งเลย
โคพาเมอร์ของเรานะครับยังไงก็ลุ้นให้ได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะเชลซี
เอาตรงกลางก่อนผานุนุกตักขึ้นมาหน่วยบุตรตัวบกโอ้ยแจ็คครูสจะ
เฮ้ยโอ้โห ฟาว
โอ้จาน
ออกไปเกี่ยวโอ้ย
เอ้ยจานเอา
เอาแล้ว
เลดการ์ดมาเอาจานบอกแล้วว่าแปลกๆ
งานเข้าไปแถ ม นี่ไง
นี่ไง โอ้จาน
คุณมากเลยประโยคนี้
ขอเสียงให้กับทรูแบงคอกหน่อยได้ไหม
ขอเสียคนที่โดนใบแดงหน่อยได้ไหม
ขอเสียงให้คนที่โดนใบเหลืองเมื่อสักครู่ด้วย โดนกันว่อนเลย ทุ่มใจมามงเช็ดมาบัวเล่แล้วคุกเล็กอยู่เอา
แล้วดู เข้าประตูตัวเอง
เรียบร้อย
โอ้โหเอาจนได้ครับพีทีประจวบ
ขอเสียงให้กับประตูนี้หน่อยได้ไหม
เฮ้
กรี๊ดกรี๊ด
เฟรดดี้อัลวาเรสของแบงคอกครับเปิดขึ้นหน้ามาแล้วบอลหลุดมาถึง แบงคอกทางด้านขวาครับ
พุทโธ
จังหวะนี้โอ้โหยิงอ้าวแล้วซ้ำจอบาโจไม่ได้
สิพงษ์เปิดขึ้นมาโรบิโด มาที่แถวสองนึกว่าจะง้างแล้วยิง เข้าสองบอลทะลักมาลองจิวดึง มาราเนลยิงแต่โอ้โหติดเซฟแล้วฟาบิโยทำได้ไหม แล้วจะปัดติดบล็อก เอลฟาน
เอลิฟานปัดโอ้โห
โอ้โห
อาริฟานดอลล้อครับเอลิฟานให้มารานิวทำชิง
เฮ้ย
1-2 แล้วยิงเรียบร้อยโก
เรียบร้อ ยโกล
เอเคดากอนครับ ยิงให้ประจวบขึ้นนำไปแล้วครับ
เอาจนได้ ราเนลซานตาน่าครับ 1-0 ครับในที่31ครับ
นี่ครับบุกอยู่นานนะครับบุกอยู่30 นาทีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมของเขานะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเขาเอาประตูขึ้นนำจนได้ครับ ต้องชมจังหวะวันทูนะจอมาโจ้เดียวมีความเร็วจอดควบไปจอดโดนเบียดจอดม้วนกลับมาจ่ายไปกับคุณโตแล้วชาร์จลูกนี้ไปตรงกรอบไอ้ข้างๆนี่นั่งเงียบแล้วตอนนี้เหงาแล้วลูกเดียวจอบาโจ้บาลอนจอบาโจ้
โอ้โห เฮ้ย โกล
เรียบร้อยครับพลาดทีเดียวโดนเลยครับ AK ดากอนครับเป็นจอห์นบาโจ้ครับจังหวะนี้เดียวๆเลยครับเข้าไปยิงเสาแรกเรียบร้อยครับทูแบงกอกตีเสมอได้แล้ว
กัปปิตัน แต่เพื่อนยังไม่มาไม่มีเพื่อนครับตรงนี้มีแต่ความเร็วแต่ไม่มีเพื่อนอยู่ครับแล้วอ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อ ย เฉยบุราณครับจังหวะนี้ดักได้ครับแล้วดูจะมงขึ้นหน้าไปไม่ได้บอลมาอีกแล้วครับบาลอนขึ้นหลังดูดีขึ้นหลังดูดี
เฮ้ย เรียบร้อ
บอลละชิดกันที่สีบำเพ็ญ
ย
โอ้โห 2-1 กลับมาครับครึ่งหลังบาลอน
Go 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 นาทีที่60ครับเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับยิงแซงเป็น 2-1 แล้วครับ
โอ้นำอยู่ดีๆเกมครึ่งแรกก็ดีกว่าเขาครับครึ่งหลัง
เมื่อเลย
หรือวันนี้มี
โอ้โหแล้วตรงนี้ไปแซะมาอ้าวแล้วทะลุช่องมาหลุดลงมาแล้วกดด้วยกว่าแล้วเรียบร้อยครับ บอลนะ
3-1ไอ้พวก caster ทั้งหลาย
เรียบร้อย
ไม่ศรัทธาในตัวบาลอน
เรียบร้อย
เป็นยังไง กดไปเลย3 ดอก
บอกเลยว่าเรียบร้อยมีทั้งร้อยก็เรียบหมดอ่ะ
โอ้โหอยู่ดีโดน 3 ลูกรวด
เจฮานาฟีมามาเข้าไปช็อตนี้
โอ้โห
ทะลุ